ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 30 ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงโอซีเมนเม้นหัวใจแฟนสิงห์อวยพรวันเกิดนะ โดยกันนี้ทางวิกเตอร์โอซีเมนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีคอมเมนต์ตอบแฟนบอลที่เข้ามาอวยพรวันเกิดผ่านทางช่อง Twitter X นะฮะ พร้อมกับภาพที่เจ้าตัวนั้นสวมเสื้อของทางเชลซี โดยอนาคตของดาวยิงทีมชาติไนจีเรียรายนี้ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องหลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรดังของยุโรป แม้ว่าเจ้าตัวนั้นเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทางสโมสรออกไปถึงปี 2026 ในครั้งนี้ก็ตามที โดยมีการรายงานข่าวนะว่าในสัญญาใหม่ของโอซีเมนมีการตั้งค่าจิตสัญญาไว้แล้วในครั้งนี้ โดยทางโรเบโต อาคาเรนดาเอเจนต์ของนักเตะไม่ขอพูดถึงแม้สื่อพยายามจะสอบถาม ซึ่งคาดการณ์กันว่าตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 120 ถึง 130 ล้านยูโร ล่าสุดนั้นวันเกิดครบ 25 ปีของโอซีเมนวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา ทางแฟนบอลของเชลซีได้เข้าไปโพสต์อวยพรวันเกิดทาง Twitter X ของโอซีเมนด้วยข้อความที่ว่าสุขสันต์วันเกิดวิกเตอร์โอซีเมนได้โปรดย้ายมาช่วยชีวิตเชลซีโดยเร็วๆได้ไหม พร้อมกับรูปของโอซีเมนที่ใส่เสื้อของสิงห์บลูกันอีกด้วย ทางโอซีเมนเองได้ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะกลับไปเป็นข้อความแต่ใช้คำว่าอีโมจิรูปหัวใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนี้นะผมเป็นว่างานนี้จะไปเชลซีจริงหรือเนี่ยแมนยูสนใจคุณมาตั้งนานไม่สนใจจริงหรือเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับเทนฮากไม่ตื่นเต้นหรอกนะแม้แข้งผีแข้งใหญ่เข้าไปสัญญาปีครึ่งปีท้ายก็ตามที โดยการที่ทางเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูวางใจฝ่ายอำนวยการกีฬาว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ผู้เล่นหลายคนกำลังเข้าสัญญา 6 เดือนสุดท้ายก่อนจะมีสถานะฟรีเอเจนต์จนอาจทำให้สมาธิหลุดในช่วงตลาดมกราคม 2024 เนื่องจากว่ามีอิสระการเจรจาสโมสรต่างแดนในครั้งนี้โดยกลุ่มผู้เล่นซีเนียร์ที่สัญญาจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนศกหน้าก็เช่นทางราฟาเอล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ อารอน มาบิสกา ฮันนิบาล เบมบรีหรือว่าอองโตนี่ มาซิยาน ซึ่งตามกฎบอสแมนแล้วอนุญาตพวกเขานะฮะสามารถ ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวล่วงหน้ากับสโมสรต่างลีกได้แล้วเพื่อที่จะเตรียมนำย้ายซบตกแบบฟรีเอเจนต์หลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบโดยตรงปีศาจแดงเพราะว่านักเตะอาจจะทุ่มเทเล่นเพียงแค่2สลึงแทนเต็มบาทเหมือนเดิมก็เป็นได้ โดยความกังวลใจดังกล่าวไม่ทำให้ ETH กังขาต่อความเป็นมืออาชีพของลูกทีม ทั้งเชื่อได้เลยว่า EDOS สปอร์ตนะที่จะเข้ากำหนดยุทธศาสตร์แก่ขุมกำลังคงทำการบ้านมาบ้างแล้ว ซึ่งแน่นอนที่สุดแล้วทราบมาว่ามีผู้เล่นหลายคนเองนั้นกำลังเข้าสัญญา 6 เดือนสุดท้ายเราจะสะสางอย่างทันท่วงที ดังนั้นไม่ต้องห่วง แค่อดทนและรอคอย การเปิดปากในงานแถลงความพร้อมก่อนจะเยือนฟอเรสวันที่ 30 ธันวาคมนี้ นั่นก็เพราะเราก็หารือกับทางผู้เล่นกับเอเจนต์ของพวกเขาไปบ้างแล้ว มันคือกระบวนการภายในระหว่างเรา ระหว่างสโมสรกับผู้เล่น และผมคงไม่สามารถจะถกเถียงใดๆณจุดนี้ต่อทางสาธารณะ โดยวารานนั้นตกเป็นข่าวกับทางเรอัลมาดริด ลินเดเลิฟ หลายค่าย เซเรียอา อิตาลีสนใจ ขณะที่ฮานิบาลเบมบรีมีเซบีย่าโอลิมปิกลียงและก็ไฟรบวกจ้องอยู่ในเวลานี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับทีมชุดเดิมกำลังคึกคาด 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนยูพบกับทาง Nottingham Forest โดยการที่ทางคืนวันเสาร์ของปีศาจแดงแมนยูมีคิวจะฟาดแข้งในเกมทีมอังกฤษนัดส่งท้ายปี 2023 โดยจะออกไปเยือน Nottingham Forest ของกุนซือโนโน เอสเปริโตซานโตที่นัดล่าสุดนั้นบุกไปอัดนิวคาสเซิลไป 3-1 ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยและนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงในระบบ 4-2-3-1 ที่กุนซือเอริก เทนฮากน่าจะเลือกใช้สำหรับเกมนี้ซึ่งดูแล้วก็มีแววสูงมากเลยนะที่จะใช้ทีม ชุดเดิมจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านพลิกเชือดแอสตันวิลล่าสุดมัน 3-2 เมื่อวันอังคารที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยกันนี้ก็อ้างอิงจากทาง unitedfocus.com โดยเริ่มจากที่นะครับผมผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่านะฮะโดยกันนี้เตรียมเฝ้าเสาให้กับทางปีศาจแดงเป็นนัดที่ 28 ในรายการนี้ ส่วนแบ็คโฟก็จะเป็นอารอนเบสการาฟาเอลวารันชอนนี่อีแวนและก็จิโก้ดาโบรดแฮร์รี่แม็กไกวร์บรุคชอว์รวมไปถึงเลซันโดมาร์ติเนสต่างยังไม่พร้อมดังนั้นเทนฮากจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับแนวรับโดยวารานกับอีแวนจับคู่กับปาการหลังตัวกลางเหมือนเดิมเช่นเดียวกับทางบาบิสก้าตรงแบ็คขวาและก็ดาวโรดรับแบ็คซ้าย ส่วน 2 ตัวรับนะฮะคอบบี้ไมนูกับทางคริสเตียนอีริกเซนแมนยูจะยังคงไม่มีผู้เล่นแดนกลางอย่างกาซิมิโร่เมสันเมาส์และก็โซฟิยานอัฟราบัชดังนั้นตัวรับ 2 คนน่าจะยังเป็นไมนูกับทางอีริกเซนที่ต่างเล่นได้ดีในเกมพิชิตสิงห์ผงาดส่วนสกอตแม็กโทมิเน่ตอนนี้คงต้องนั่งสำรองไปก่อนนะ ส่วน 3 ตัวรุกก็จะมีอาเรอันโดกานาโชบรูโน่ ฟอร์นันเดสและก็มาคาร์แรชฟอร์ดสำหรับทาง 3 ตัวรุกที่ยืนอยู่ข้างหลังกองหน้าตัวเป้านั้นคงจะเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากหากเทนฮากไม่เลือกใช้งานกลุ่มผู้เล่นชุดเดิมเพราะกานาโช ฟอร์นันเดสและก็แรชฟอร์ดนั้นต่างโชว์ฟอร์มได้เข้าตาในเกมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายแรกที่จะระเบิดฟอร์มกดไป2ตุ่งเลยนะ สุดท้ายตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นราสมุส ฮอยลุนความมั่นใจมากันเต็มนะฮะหลังเปิดซิงประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับวินราซึ่งแน่นอนนะว่าเจ้าตัวนั้นหวังมีสกอร์อีกครั้งในเกมนี้ นี่ก็เป็นคาดการณ์ตัวจริงของทางแมนยูในค่ำคืนวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงแมนยูตาลุกวาวแซอูกีราซี่พร้อมจะชิ่งสตุ๊ตการ์ดนะโดยสื่อดังปูดแซอูกีราซี่ดาวยิงเนื้อหอมฟาวเอฟเบสตุ๊ตการ์ดเล็งจะย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาวหลังมีข่าวได้รับความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์รวมถึงเอซีมิลาน โดยการที่ทางด้านของแชอูกิรัสซี่กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของฟาเอฟเวสตุ๊ตการ์ดพร้อมที่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่น MHP Arena ช่วงตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงในขณะนี้ตามการรายงานจากทางกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของอิตาลีเมื่อวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยแมนยูและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะต่างก็มีข่าวให้ความสนใจที่จะดึงตัวกิรัสซี่มาเสริมแนวรุกโดยล่าสุดนั้นกาเซต้าเดโรสปอร์ตระบุว่าเอซีมิลานเป็นหนึ่งในสโมสรที่อยากจะได้ตัวหัวหอกทีมชาติกินีในวัย 27 ปีรายนี้ โดยนอกจากนี้สื่อเจ้าเดิมรายงานข่าวนะว่ากิรัสซี่ปฏิเสธนะฮะที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางสตุ๊ตการ์ดเพื่อจะเพิ่มโอกาสในการย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เนื่องจากปัจจุบันเจ้าตัวนั้นมีค่าจิตสัญญาเพียงแค่ 17.5 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 665 ล้านบาทเท่านั้นสำหรับทางฤดูกาลนี้เกียรัสซี่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะฮะโดยกระทุ้งไปแล้วมากถึง 19 ประตูจากการลงเล่นให้กับทางม้าขาวรวมทุกรายการทั้งสิ้น 16 นัดในครั้งนี้ถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ รอเวลาฟูลทีมก็แล้วกันเอริก เทนฮากพอใจแมนยูยังเก็บแต้มได้ดีแม้ว่าจะโดนโรคเดี้ยงลุมเล้า โดยกันที่ทางเอริค เทนฮากกุนซือทางแมนยูระบุว่าแฮปปี้ระดับหนึ่งเลยนะกับบรรดาแต้มที่ทีมเก็บได้ในช่วงที่โดนอาการเดี้ยงเล่นงานอย่างรุนแรงพร้อมบอกว่าหากทีมของตนเองลงเล่นด้วยทัศนคติที่เหมาะสมตอนที่ทุกคนหายเจ็บแล้วก็ปีศาจแดงก็สู้ได้กับทุกทีมเหมือนกันโดยเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวเลยนะว่าพอใจที่ทีมยังเก็บแต้มได้ดีระดับหนึ่งทั้งไม่ว่าจะเป็นที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักจนถึงตอนนี้แมนยูทำผลงานได้ไม่ตรงปกกับความคาดหวังของหลายคนกับการเล่นในฤดูกาล 2023 หลังจากที่พวกเขาแพ้ในลีกไปแล้วมากถึง 8 นัด และก็เป็นอันดับสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งที่ผ่านมาก็มีนักเตะบางส่วนที่ของทีมที่มีอาการบาดเจ็บจะต้องพักแบบสั้นๆและก็แบบยาวๆด้วยนะซึ่งงานนี้กุนซือชาวดัชก็ได้บอกว่าเวลาเรานั้นคาดว่านักเตะหลายคนจะกลับมาได้ในช่วงกลางเดือนมกราคมไม่ว่าจะเป็น เมสันเมาส์ กาเซมิโร่ มาร์ติเนส มาราเซีย ซึ่งแน่นอนว่ารวมไปถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยขณะที่อองโตนี่มาซิยานยังรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่นักผมคิดว่าเรายังคงมองโลกในแง่บวกมากเกินไปนะเมื่อนักเตะหลายคนกลับมาได้และมีโชคช่วยนิดหน่อยในเรื่องของอาการบาดเจ็บและก็มันก็จะเหมือนกับว่าในช่วงเดือนมกราคมเราได้นักเตะหน้าใหม่มากถึง 6-5-6 คนผมไม่คิดนะว่าจะมีทีมไหนสามารถจะรับมือกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้ได้หลายครั้งเหมือนที่เราทำได้ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าเรานั้นไม่ได้ประทับใจกับสิ่งต่างๆแต่ว่าคุณต้องพอใจกับแต้มที่เก็บได้เมื่อเราได้นักเตะทุกคนกลับมาแล้วนั้นเราจะสามารถสู้ได้กับทุกทีมเราพิสูจน์ให้เห็นถึงเรื่องนั้นไปแล้วในเกมกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็แอสตันวิลล่าซึ่งเป็น 1 2 และก็ 3 ของลีกเรามีพอดีพอที่จะชนะได้ทุกเกมเลยด้วยซ้ำไปเราแสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีความกระหายมากน้อยแค่ไหน มีความมุ่งมานะเพียงใดและมีหลักความคิดที่เหมาะสมครั้งนี้ขนาดไหนมันเป็นการแสดงให้เห็นกันอีกครั้งว่าขุมกำลังชุดนี้เป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งต่อให้นักเตะหลายคนจะลงเล่นไม่ได้ต่อให้หลายคนจะมีอาการบาดเจ็บแต่เราเองนั้นก็สามารถต่อกรกับบรรดาทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกนี้แบบสูสีเลยก็ว่าได้เมื่อนักเตะหลายคนกลับมาได้แล้วนั้นเราก็มีดีพอที่จะชนะได้ทุกทีมถ้าเกิดเราลงเล่นด้วยหลักความคิดที่ถูกต้องซึ่งนั่นขึ้นอยู่กับเราเองในเวลานี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ